เอฟซีกรี๊ดแตก นาย หย่อนรูปคู่ใบเฟิร์น ช็อตนี้ขอเชียร์เป็นแฟน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักจนแฟนคลับยังแอบลุ้นแอบเชียร์สำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก กับพระเอกหนุ่มนาย ณภัทร ล่าสุด นาย ใบเฟิร์น เข้ากองถ่ายละครสร้อยสบันงาอีกครั้งหลังพักกองกันไปหลายเดือน งานนี้คู่จิ้นกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ขออวดช็อตหวานสักนิด หลังกลับมาเจอกัน และนี่เป็นภาพคู่ในรอบ 6 เดือน ทำเอาแฟนๆ แห่กดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น เชียร์ออกสื่อไปเลยว่า เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้ไหมอะ เป็นแฟนกันเถอะ น่ารัก จิ้นหนักมาก โคตรเหมาะสมกันเลยค่ะ เชียร์เชียร์จีบเลย